ต้นขนุนพันธุ์ทองประเสริฐ สมาชิกใหม่อีกต้นที่เชิญเข้ามาอยู่ในบ้านสวนเมื่อสามปีที่แล้วค่ะ ด้วยคุณพ่อบ้านอยากได้ขนุนอ่อนมาทำเมนูอาหารทางภาคเหนือ แล้วหาซื้อขนุนอ่อนแบบที่ต้องการไม่ได้เลย จึงจัดมาปลูกสักต้นไว้หลังบ้าน เชื่อว่าขนุนเป็นไม้มงคล หากปลูกไว้ในบริเวณบ้านจะมีคนเกื้อหนุนจุนเจือ นอกจากนี้ขนุนเป็นไม้ยืนต้น ปลูกง่ายให้ผลผลิตเร็ว เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ทั้งปี ปลูกได้ทุกสภาพพื้นที่ ทำไมเลือกขนุนทองประเสริฐคะ? ขนุนนี้มีลักษณะแบบเดียวกับขนุนทุกสายพันธุ์ จะต่างกันตรงที่ติดผลได้เรื่อยๆ เนื้อสุก รสชาติดี หวานกรอบอร่อยมาก การปลูกขนุนใช้เวลาปลูกสองปี ขนุนจะออกดอกออกผล แต่ไว้แค่ หนึ่งถึงสอง ลูกต่อต้น เพราะต้นอายุยังน้อย รับน้ำหนักไม่ได้ ถ้าอายุต้นสามปี เพิ่มลูกได้อีกห้าลูกต่อต้น คุณภูวเดชบอกว่า ระยะการไว้ลูกให้ไว้กิ่งที่ห่างกันระยะ แปดสิบ เซนติเมตรถึง หนึ่ง เมตร เก็บไว้กิ่งละหนึ่งลูก นอกนั้นตัดขายขนุนอ่อน สำหรับปัญหาของการปลูกขนุนคือ เชื้อราที่น่าจะเกิดจากมูลขี้ไก่ที่ไม่ได้นำมาพักไว้ก่อนใส่ อีกอย่างคือขั้วเน่า เกิดจากมีแมลงไปเจาะตรงก้านของขนุน แก้ปัญหาโดยใช้สารชีวภัณฑ์พ่นป้องกันไว้ ปัญหาอื่นๆก็มีเรื่องน้ำ ขนุนต้องการน้ำตลอดเพื่อให้ชุ่มชื้นตลอด แต่ไม่ต้องการแฉะ ไม่ใช่ให้น้ำจนขัง นอกจากปลูกขนุนแล้ว ที่บ้านสวนยังมีชมพู่ทับทิมจันทร์ ซึ่งตอนนี้กำลังแตกใบยอดแดงๆนะคะ บางกิ่งก็ออกดอกแล้วค่ะ ชมพู่ทับทิมจันทร์ก็อายุเท่ากับขนุนนะคะ แต่ต้นสูงมากเท่าตึกสองชั้นเลยทีเดียว เติบโตเร็วมากค่ะ ร่มเงาเขาแผ่กิ่งก้านสาขาทั่วบริเวณสวนเลยทีเดียว ความเป็นร่มเงาของเขาทำให้บังขนุน ขนุนแทบจะไม่ได้โตกันเลยเชียว ช่วงนี้ชมพู่แตกใบอ่อนจะมีหนอนบุ้งมากัดกินใบชมพู่นะคะ ตัวหนอนจะมีขนสีเหลืองๆเป็นกระจุกกระจุกเห็นชัดเจนนะคะ เวลาพบเห็นก็จะจับทำลายค่ะ ในสวนนอกจากชมพู่แล้วยังมีมะม่วง มีกล้วย มีฝรั่ง และไม้ผลอีกหลายชนิดนะคะ คุณพ่อบ้านจะผูกเปลนอนไว้นะคะ เวลากลางวันลมพัดเย็นสบายค่ะ นอกจากนี้ยังมีมะนาวนะคะ มะนาวพันธุ์นี้นะคะ ไปปลูกที่บ้านน้องสาวไม่ออกผลค่ะ ปลูกหลายปีก็ไม่ออกผล จนมาปลูกที่บ้านสวนนี่แหละค่ะ ได้ผลผลิตได้เห็นกัน แต่ก็ช่างน่าสงสารเหลือเกิน เพราะว่าพื้นที่บ้านสวนแคบค่ะ เขาไม่ได้รับแดดนะคะ เขาต้องยืดต้นขึ้นไปเพื่อรับแดด โดนต้นชมพู่บังนะคะ นี่ก็เบียดขึ้นไปดูกิ่งยื่นไปหมดเลยนะคะ เนี่ยเป็นสาเหตุที่ทำไมบ้านสวนถึงอยากได้พื้นที่กว้างๆนะคะ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ปลูกต้นไม้ที่ชอบนะคะ เพราะพื้นที่ตรงนี้แคบเกินไปซะแล้วค่ะ นี่คือความสุขเล็กๆในใจบ้านสวนนะคะ ความสุขที่อยู่รอบตัวเรา ไม่ต้องหาไกลจากที่อื่นค่ะ ฉันมีความสุขเล็กๆในใจฉัน ในใจฉัน ได้ฝรั่งกินแล้วแล้วก็ไป